เหตุการณ์ที่แม้จะเกิดขึ้นมาตั้งแต่สงกรานต์แล้วนะครับ ถ้าหลายคนจำกันได้เนี่ยมีเหตุตะลุมบอน ที่ RCA ในกรุงเทพ ปรากฏว่ามีการยิงคู่อริ แล้วก็ยิงกันทำร้ายกัน ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่น4โจ๋เนี่ยหลบหนีไปนาน ท้ายที่สุดเนี่ยจะข้ามฝั่งไปที่ลาว ทางเจ้าหน้าที่ตม.ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ยก็จับไว้ได้นะครับ นี่เป็นเรื่องราวของความคืบหน้านะครับ กลุ่มวัยรุ่นที่ใช้อาวุธปืนยิงกันในบริเวณลานกว้างที่สถานบันเทิงใน RCA ครับ เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ และก็ถูกลุกหลงหลายรายนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วง 17 เมษายนที่ผ่านมาครับตำรวจก็ในพื้นที่ก็คือสน.มักกะสันเนี่ย สามารถจับผู้ต้องหาได้แล้วบางส่วน แต่มีบางส่วนครับ หนีไปข้ามฝั่งไป เมื่อวานนี้ทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย แล้วก็ชุดสืบสวนสน.มักกะสัน แล้วก็ ทางตรวจคนเข้าเมืองหนองคายเนี่ยได้เดินทางไปรับมอบผู้ต้องหาในคดีนี้ หลังจากที่ทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองฝั่งสปป.ลาวเนี่ยที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ยควบคุมตัวไว้ได้ โดยคดีนี้นะครับหลังเกิดเหตุตำรวจก็ได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดหลายตัว พบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุรวมถึงคู่อริเนี่ยประมาณ10 กว่าคนเนี่ย แล้วก็มี4 คนเนี่ยหลบหนีไปกบดานที่ฝั่งสปป.ลาว เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหนองคายก็เลยมีการประสานไปยังเจ้าหน้าที่ฝั่งนู้นนะฮะฝั่งลาว ให้มีการติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ฝั่งลาวเนี่ยก็มืออาชีพเนี่ยติดตามจับกุมได้ แล้วก็นำมาส่งเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยในส่วนของไทยเมื่อวานนี้ครับ เป็นการส่งมอบตัวผู้ต้องหาครับ
ครับคุณผู้ชมครับ